ยิ่งไกลดิเรายิ่งเดินไกลขึ้นมาใกล้สมบัติดิ ยิ่งไกลยิ่งพาหายหน้าดิ
โอ้ยใครตีด่า
<laughs> ก็ไม่เห็นจริงๆอ่ะ
ไม่
แล้วเผลอมันแรงขนาดนั้นนะผม
ผม เดี๋ยวตามไปอีกไอ้
โอ้ย โหปลาโคตรซิ่งเลยอ่ะ
สิ่งโคตรสิ่ง ปักไฟไว้ก่อนเผื่อมันเกิด
กินซอมบี้มั่งเถอะ เนื้อคนเบื่อมั่งไหมเนี่ย โอ้ย
โอ้ยมันดิบจริงๆเลย
เฮ้ยมันกินมามันกินมาเฮ้ย
คุณ
เจ๋ง
เร็วเร็ว
creeper ฉลาดน้อย
ขึ้น มันไปแล้ว ขึ้นมา
แน่ใจ
ขึ้นแล้วเร็วมันมา
อยู่ข้างล่างก่อนนะพี่
คุณแล้วเห็นไหมคุณผมบอกว่าให้รีบขึ้นมาคุณก็ไม่ยอมขึ้น
ขึ้นเนี่ยผมบักอยู่เมื่อกี้เห็นน้ำตีรัวๆเลย
ผมตีด่าคุณก็ยิงหน่อย
คือผมสู้ซอมบี้ด้วยแหละ
พี่
โทษผมไม่ได้นะครับโทษซอมบี้ด้วย
อะไรคุณ ยืนอยู่
ก็ผมบักไม่ผมไม่ได้บักนะแต่ว่า
เดี๋ยว ตีก่อน ตีมาก
เอาไม่มา คนมันเหลือบตาผมไปเห็นปลาตัวใหญ่ผมไม่อยาก
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วคุณ
ลงเลย โอ้ยคุณก็รีบยิง ปล่อยให้คนผู้โดยสารคิดก่อนดิ
ขึ้นเดี๋ยวมันก็มาแหละ
หันหลังครับ
เร็ว
เป็นคนขับแบบไหนครับเนี่ยเอาด้านหน้า
เร็ว
คนด้านหน้าหลังข้างที่ข้างล่างหลังว่างอยู่เอา
น่ะ อย่า
ข้างหลังที่ว่างไปหันหลังข้างที่ผม
พูดอย่าดื้อเยอะ
นั่งไปได้
อย่าพูดเยอะ
โอ้โหคนไหนที่หนึ่งผมให้ 0 ดาวเลยครับเนี่ย
ตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย
โอ้ยรีวิว0 ดาวครับรับส่งแย่มากเลย
อย่าเรื่องมาก
ผมก็เรื่องมากนี่แหละเอาอะไรอะครับพี่
ออกเดินทาง10 ชาติ
เอ้ยกินปลาโอ้โห ครั้งนี้ไม่ใช่ปลาธรรมดา นี่ปลาวาฬเลยอะ
กี่ชาติมาไปถึง
10 ปี
คือมันไกลมากเลย
10 ชาติเลย โอ้คุณโอ้ยคิดดูดิ คุณไปทางอ้อมทางลับที่ไกลกว่าเดิม มันไม่ไกลกว่าสิมันก็แปลกอะดิ โอ้ย กินอาหารอร่อย
แต่ยังดีไม่มีปลานะคุณ
มันไม่สปอยดิ
อุ้ยรีบแล้วรีบแล้ว รีบแล้วรีบแล้วรีบรีบรีบตอนแรกเหมือนแข่งโป๊กเลยคุณ
โอ้ยผมทั้งเสียแล้วคุณยังไม่เชื่อผมอีกอะ
มาเราต้องตรงไปก่อนถ้าเลี้ยวไปอาจจะเจอปลาพวกนั้นได้ ก็จะเจอเกาะข้างหน้า
ไม่แน่ผมก็จะเจอระเบิดก็ได้
เดี๋ยวมันจะเจอเกาะคุณเชื่อปะ
น่าเจอหนึ่งตัวแล้ว
จริงเหรอ
น่าข้างล่างโอ้โหมันวิ่งมาแล้ว
รีบเลย คุณ
เนซี่วิ่งมาแล้ว
ตีมันก่อนดิ
ตียังไงตัวเล็กมากเลยก็วิ่งเร็วด้วย
เห็นไหมผมดิฟเนี่ย เห็นไหมบอกแล้วว่าทางลัดผมเนี่ยสุดยอด
ผมเรียกว่าดีฟนะ
เรียกพลยกล้อ
มาทางไหนเนี่ย
เนี่ยผมถูกแล้ว
อุ้ยโอ้โหมาแล้วเจอแล้วโอ้โหโอ้โหปลาโคตรใหญ่โคตรใหญ่จริงๆเร็วขึ้นบอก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 
ตัว คุณบอกคุณ
ขึ้นบอกพี่บอกขึ้นบอกไง
คุณไปก่อนเลยไปกับแผนที่ที่ผม <laughs> คุณไปหาโบก่อนไปหาโบก่อน มันจะ
ดิบ
ไปหาโบ
ดิบดิบโอ้ดิบ
แต่ว่าหรือว่า คราวนี้มาได้ไกลอยู่ มาได้ไกล
ก็ว่าไกลกว่าเดิมมาอีกด้วยผมว่าเส้นทางไกลกว่าเดิมอีกอะ
เฮ้ยดีแล้วไปเจอปลาพวกนั้นสีชาติที่ผ่านมา
โอ้ย แล้วกี้คุณตายได้ไงถามหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อก็ยังดีว่า โอเคผมว่าไปนะ
โหนี่ปลอดภัยจริงไหมเนี่ยพี่ทางลับพี่นี่เข้าซอยไหนนะครับเนี่ย
คุณใกล้ถึงแล้วคุณจะพูดเยอะ
โอ้ยใกล้ถึงที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวขอดูแผนที่นี่
เดี๋ยวคุณขับคุณเหรอ
ก็ผมขึ้นบอกก่อนนี่ก็ให้ผมมาอยู่บนทะเลเดียวที่มีปลาอยู่น้ำอ่ะ
ไป
อันนี้คือแบบว่าคิดว่าคือแบบผมหนีปลาที่อยู่ในทะเล
ไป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 
ไปหนีบนทะเลนะ
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยผมไปดูดิสักคำดูขาก่อนผมสไลด์ไหมเนี่ย ฮะ
เป็นไร
เห็นขาเขาไหม
อ่ะตกไฟตกไฟเดี๋ยวมันเกิด เดี๋ยวช่วยนะ อ่ะ คุณขึ้นน้ำดิ
ผมไม่รู้ว่าผมขาสไลด์เปล่าแต่ว่าผมพูดอย่างนั้นอะ
สไลด์ดิลื่นไหม
ไม่ลื่นผมก็เดินปกตินะครับ
คุณลองกดไอ้นู้นดิที่ขาของตัวเอง
มันก็ปกติไหม
คุณลองกดเดินแล้วก็กดที่ขามัน
มันก็ คุณมันไม่มีโอกาสไม่เกี่ยว มันแค่แอนิเมชันยืนนิ่งๆ
เออนั่นก็ช่างมันเถอะเอา
ก็นั่งก่อนดิผมไม่ใช่คนขับ
เร็ว เออ ไป
เออ
ยานตูได้แล้วอย่าเรื่องมาก
โอ้โหก็ผมอยู่ข้างหน้ามันกดไม่ได้ครับพี่
นี่แหละคุณไปแล้ว
ครั้งจะตายมัน
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้ยการบรรยายไทยของมันของหนุ่มน้อยที่มันด้วยกับผู้รับส่ง รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่า
มาจากไหนวะ อุ้ยมาจากไหนวะ
ใคร
ไอปลาเนี่ย
ทางลับไหมเนี่ยทางลับหรือทางภัยหานะเนี่ย โอ้ยคอผม
<laughs> เป็นไร
ไม่พี่คอเฉยคอรีคอมันเคล็ด โอ้ยโอ้ยรู้สึกว่าผม
เนี่ยผมเห็นอุ้ยมาจากไหนวะ
รู้สึกว่าจะเจอภาพหลอนนะ
ไอปลา
อุ้ยปลาวานปลาวาน